ดีครับทุกท่านขออภัยที่หายไปนานเลยนะครับผมวันนี้ผมมีเรื่องสั้นอยากให้ทุกคนได้อ่านดูทุกคนเชื่อเรื่องหรือสัมผัสที่หกหรือ Sixth Sense กันไหมครับส่วนตัวผมแล้วค่อนข้างที่จะเชื่อเลยทีเดียวเพราะตัวของแอดเองนั้นก็ได้พบเจอกับสิ่งลี้ลับแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆไม่ชินกับผีเด้อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชั่วโมงกันเลยดีกว่าครับเละทโค แล้วก็เหมือนเดิมครับเรื่องผีขยี้ขวัญของเรามี YouTube ด้วยนะฝากเป็นกำลังใจให้พวกแอดด้วยนะครับบบบติดตามหรือตามมาด่าได้ที่ลิงก์ด้านล่างยะเยย เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ยาวทู ดอท บี อี สแลช เยสี่สิบร้ายแปดเรื่องมันเกิดขึ้นในคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทุกๆวันอาทิตย์เราจะมีกวาดสนามที่สนามบีบีกันเพื่อเคลียร์ลูกกระสุนเพื่อผู้เล่นอื่นจะได้ไม่ลืนและทำความสะอาดเช็คของที่ตกหล่นต่างๆเหตุเกิดที่ชั้นล่างของสนามครับมันเริ่มต้นตรงนี้ผมกับสตาฟอีกสองคนเข้าไปกวาดอนในโซนที่เรียกว่าห้องน้ำไม่ใช่ห้องน้ำจริงๆนะชื่อเล่นโซนนั้นเฉยๆเขาเรียกกันจุดนั้นเป็นทางตรงยาวๆแคบๆกว้างเมตรกว่ากว่ายาวหลายสิบเมตรเหมือนกันมีบังเกอร์สลับซ้ายขวาและมันมืดสุดๆมีเพียงแสงไฟสอล้อไม้หันอากาศเอกวอไม้ยมกลออดมาจากทางเข้าสองฝั่งสุดทางเดินพวกเราสามคนก็รีบกวาดโซนนั้นเพื่อไปกวาดด้านนอกต่อระหว่างนั้นพวกเราก็หาเรื่องมาคุยกันสนุกสนานจนกวาดได้ราวๆหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์อยู่อยู่ไฟก็ดับพลึบทั้งสนามแต่พวกสระเอรอสระอาสระอุกอคนมีไฟฉายติดมือและติดที่ปืนบีบีกันกันทุกคนอยู่แล้วเลยไม่ลำบากพวกเราจึงรีบเดินออกไปกันเดินจนมาจนถึงประตูสนามแต่ยังไม่ออกประตูสนามจู่ๆไฟก็กลับมาติดทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันไปกวาดโซนอื่นผมเลยพูดบอกกับสตาฟทั้งสองคนว่าถ้าพวกคุณกลัวผมไปกวาดโซนห้องน้ำให้ก็ได้ครับประกาศคู่โอ้โหที่นี่แหละครับจากอยู่กันสามคนบรรยากาศชินมากแต่พอได้อยู่คนเดียวทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดความเงียบสงบแสงสลัวที่มองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างทางเดินยาวสุดสายตาไม่มีแม้แต่ผู้คนเชียอย่างหลอนเลยไม่น่าอาสาเลยดอกจันดอกจันผมคิดในใจดอกจันดอกจันถึงส่วนตัวเราจะชอบเรื่องแนวนี้อยู่แล้วแต่บรรยากาศที่มันมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างมันทำให้หวั่นใจไม่น้อยเลนทีเดียวระหว่างทางที่ผมทำความสะอาดจู่ๆก็รู้สึกประหลาดประหลาดสระเอเหมือนจะมีอะไรแต่พอหันไปมองก็ไม่พบอะไร ผมก็กวาดจนเสร็จยอมรับว่าถึงไม่กลัวแต่ก็มีวันวันกลัวจะโผล่มาจะเอ๋เหมือนกันผมออกมากวาดข้างนอกและโซนห้องกลางผมเปิดไฟสว่างเลยไปกวาดกับพี่สตาฟอีกคนนอตอนนี้มีแสงสว่างและเสียงเพลงเรากวาดกันอยู่สองคนห้องกลางคือห้องที่มีผนังสีดำรอบทิศมีทางเข้าออกสองฝั่งสลับด้านกันมีบังสระเอกะออนลังไม้อยู่สองสามจุดกวาดกันมาจนเกินครึ่งห้องอยู่หน้าบังเกอร์อันกลางห้องกำลังคุยสนุกเลยก้มก้มกวาดอยู่ห่างตาผมก็เห็นอะไรที่ก่อตัวเป็นรูปร่างอยู่ระหว่างบังเกอร์หน้าทางออกด้วยความที่ตัวเรานั้นผมยาวดำธรรมชาติผมก็เช็คเพราะคิดว่าผมมันอาจจะบังตาเลยทำให้หลอกตาเราได้แต่ในใจก็คิดถ้ามันเป็นผมเราจริงๆทำไมมันเพิ่งมาเห็นมันควรเห็นมาตลอดหรือเปล่าประกาศคู่ผมก็ปัดปัดผมแล้วกวาดต่อคุยต่อกับพี่สตาฟซอเอกอนะพี่สตาฟอีกคนยังไม่รู้เรื่องก้นหน้าก้มตากวาดอยู่สักพักเดียวรอบนี้เห็นเลยว่ามันเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างเราด้วยความอยากให้แน่ในเลยเนียนทำไม่รู้เรื่องพักหนึ่งมันก่อตัวเป็นรูปร่างคล้ายคนมีหัวมีแขนมีตัวมีขาแต่ยังไม่สมบูรณ์ดีด้วยความตกใจเพราะไม่ได้เห็นสิ่งเหล่านี้มานานมากแล้วและคิดว่าเซนตัวเองคงปิดไปตามธรรมชาติแล้วไม่คิดว่ามันจะยังคงอยู่กับผมมาถึงขนาดนี้ผมเลยหันขวับไปแล้วจ้องแบบนิ่งๆสิ่งนั้นมันก็ค่อยๆจางแล้วแวบหายไปผมนิ่งไปพักใหญ่จนพี่สตาฟอีกคนมาทักเลยทำให้ผมออกจากกบวังมาได้และพี่แกก็เกริ่นมานิดหน่อยว่าที่นี้ก็พอมีแหละสระเอเราก็ครับเข้าใจแต่ไม่คิดว่าเซนตัวเองจะทำงานได้อยู่หลังจากนั้นก็ช่วยกันกวาดจนเสร็จโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอออกมาเคลียร์ของด้านนอกผมก็คุยกับสตาฟอีกคนที่น่าจะกลัวอะไรแบบนี้เอาเรื่องอยู่นางบอกกับเราว่าตาฝาดหรือเปล่าคุณผมยาวไงมันอาจจะหลอกตาผมเลยตอบอ๋อครับผมและใช่น่าจะผมแหละถ้าสิ่งที่ผมเห็นสีมหภาคมันเป็นสีดำอันน่ะประกาศคู่เรื่องทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้ครับก็ต้องขอบคุณฮีโก้มากๆเลยที่แบ่งปันเรื่องราวดีๆมาให้พวกเราหลังจากนี้ก็ขอให้คุณฮีโก้ร่ำรวยเงินทองและเจอผีบ่อยๆเพื่อมาเล่าในเพจเราทุกคนเห็นด้วยไหมครับถ้าทุกคนเห็นด้วยคอมเมนต์ด้านล่างได้ละเยกราบบสำหรับวันนี้บ๊ายบายคาบบสีมหภาค